อ่ะโอเคครับก็สำหรับวันนี้ช่อง MHUb นะครับก็มีเว็บเติมเกมมานำเสนอนะครับก็เผื่อใครกำลังมองหาเว็บเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอเสนอเว็บนี้เลยครับเพื่อนๆ ZGoTH นะครับบริการเติมเกมต่างๆหลากหลายเกมรวมถึงเกม RO Origin ใน Global นะครับที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับแล้วก็บริการ 24 ชั่วโมงนะครับยิ่งเติมแพ็คใหญ่ๆราคาก็ยิ่งถูกลงทั้งนี้ยังมีแอดมินคอยตอบแชทตลอด 24 ชั่วโมงครับแล้วก็เผื่อใครนะครับมีปัญหาในการเติมเกมนะครับก็จะมีแอดมินคอยตอบนะครับ 24 ชั่วโมงเลยนะครับยังไงก็ฝากเว็บเติมเกมนะครับราคาถูก ZGoTH ไว้ด้วยนะครับหากใครสนใจผมจะทิ้ง Link FanPage Facebook นะครับและก็ลิงก์เว็บไซต์นะครับของ ZGoTH ไว้ใต้คลิปเลยครับ
ZGoTH เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนรับรองโคตรเด็ด ZGoTH เขามีบริการเติมออนไลน์แบบมีเว็บ ZGoTH ถ้ามึงอยากจะเติมตอนตี 2ตี 3ตี 4มึงก็เติมได้เพราะเขาเป็นระบบอัตโนมัติไงล่ะพวก
โอเคก็สวัสดีครับพบกับผม
กำลังแรง
M ในช่อง MHUb นะฮะก็อยู่ในเกม RO และ Origin นะครับวันนี้ก็
ไปไหนกันอะ
กิจกรรมตีบอส
เพิ่งวิ่งไปไหนนะ
โลกฮะ
3 นาทีก็ฆ่ากูอยู่ถึงเมื่อวาน
กิจกรรมตีบอสโลกวันนี้ก็จะเป็นมูลนะครับก็
กูอยู่ถึงเมื่อวาน
เดินทางมาจนถึง ตีบอสโลกอีกครั้งแล้วสำหรับเซิร์ฟออกซีนะครับ ก็ สามทุ่มครึ่งฮะบอสจะเกิดเนาะก็เป็นมูลฮะ
นี่แหละ status ไออันที่สองผม
ตอนนี้ก็
แกไปไหนอะ
สามทุ่มยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวรอบอสเกิด
อี
มีเซิร์ฟแยกมาอีกไหม10 โอ้16เต็มแล้วโอเคไม่เป็นไรเซิร์ฟนี้แหละ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่
โอ้ยยาแรงจะหมดละ
ต้องกินเพิ่มอ่ะ
กดใหม่แล้วกูโอ้หมดแล้วด้วย3 ดาวอ่ะ
<laughs> โอเค
โอ้ย
อีก2 นาที โอ้ย
ผมกินแรง damage นะ
อ้าวพอเราออกมา13 คนว่างบ้าแล้วแบบวะอะไรวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเราเปิดในการ์ดเลยเราโชว์นะอย่าลืมนะ
ทิ้งเลยเหรอ ทิ้งแค่
โชว์การ์ดไงตอนตีบอสจบไงมันจะมีการ์ดให้เปิดใช่ปะ เรากดเปิดตีเรากดเปิดพร้อมกันไหม5คนพร้อมกันเลยปึ๊กทีเดียวเลย
มันจะมี ได้ได้
ตีเรามันสุดยอดอยู่แล้ว
หัวชอบขิงมันก็ธรรมดาแหละ
ชอบอย่างอื่นด้วยนะ
เอออันนั้นก็ไม่ต้องพูดหรอกนะ
อีก
รู้แหละ
30วิฮะ30วิบอสเกิด
อย่าชนแก้วเด็ดขาด
ห้ามชนแก้วนะ เดี๋ยวเมา
ห้ามนะ
ถ้า demon ก็เอานี่ยิงอ๋อมันเอาน้ำยิงดีกว่าถูกแล้ว ถ้า demon จะเอา holy ยิงไม่ได้เนาะเอาน้ำยิงกันนะถูกแล้ว มันแพ้น้ำร้อยมันแพ้น้ำ 100% โอเคเ
เอาน้ำยิงเอาแพ้น้ำ
เฮ้ยใครได้อันนี้อ่ะเอ้ยน่ารักอ่ะ
ออ แพ้น้ำ100% บอสเกิดแล้ว บอสเกิดไหนวะ
ไป
ชิบหายบอสเกิดไหน
ไหนวะ แยกกันหาเลย
แยกกันหาแยกกันหาวิ่ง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  แมป
ฝั่งขวาเจอไหม
มีคนปักหมดแล้วนี่
เจอแล้วเจอแล้ว
เบสิบอันนั้นเบ13อันนี้13
อ๋อ
คนละแนวคนละแนว
มั่ว มั่วจริง
จะพาบ้าจี้ตามเลย เรื่อง
แต่จุดเดียวกัน
เฮ้ยขวามือ ไหนอะ วนครบรอบแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยนี่ไง ใช่ปะเนี่ย
ไหนอะ
กดส่งพิกัดเนี่ย เจอใช่ไหม
13โทษ
แล้วไปทำไม13
<laughs> ไปกดเขาเมื่อกี้
เอ้า
นี่ไง16นี่เจอแล้วตาชาเจอแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยวิ่งผ่านเหรอ
โอ้โหมันอยู่หน้า
ผมก็กระโดดเข้าไปนะ
มันแอบในมุมหน้าวาร์ปเลย
ไม่ผมก็มุดเข้าไปอยู่นะเมื่อกี้
พระกูมั่วไปแล้ว
ลืมดู channel sorry
ยืนในไกลกัน
209,000 300,000
ไปจ้า
ยิงถึงอันนี้แล้วเนี่ย500เนี่ยโอเค APD 500แจ๋ว
อันนี้บอสถึงกี่โมงอ่ะ
แต่จะตีเสร็จประมาณวันพุธหน้าบอลจะเนี่ย
หน้าที่หน้าพอดี
เขามีอะไรกันวะหน้าแชทโลกเขาด่าอะไรกันวะเนี่ย
เจ็บยับเลย
ไม่ใช่ใครวะเนี่ย ดักไซอ๋อ <laughs> ใครด่าตาเอกบอกว่า ตาเอกว่าบ่นอะไรปวดประสาท
มัวไปมัวไปละ
ตาเอกแกไม่ต้องไปด่าเขา เฮ้ยแล้วซามูผมมันปาดธาตุไฟนี่หว่าชิบหายแล้ว
มันป่าทอดไฟก็เปลี่ยนไง
ชิบหายอ่ะ
เอาไอ้วาเทอรี่ออกมา
เวนกะเอาเป็นผิดอีกเอาโซฮีหูเอาเข้าไป แม่งเอ้ย
มันกินหินธาตุได้ไง
ลืมไปเลยว่ามันปาด อันเนี้ย
อันนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอ
เอา เอา
เห็น
เอา
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ไปแล้ว
สมอง
เออ นอนทั้งวันธรรมดา
เขาเรียกว่านะบ้านเราเขาเรียกว่าตะนอง บ่ได้เวียกบ่ได้งาน
เพราะงานการประสาน
งานการหยังบ่เฮ็ด
นอนอย่างเดียว
ไปเฮ็ดจั่งใด
งานการบ่สร้าง
การงานเราก็เฮ็ดโด
เรื่องงานการบ่สั่ง
ไป
โอ้ผม
เฮ็ดจั่งใด
วางสามขึ้นเฮ็ดงานวันย่องเบา
เปิ้นฮ้องว่าพักผ่อนบ่ได้ พรุ่งนี้ยังขี้เกียจไปทำงานเลยเนี่ย อาจจะไม่ไปก็ได้ ขี้เกียจ
ใบลาออกเท่านั้นโอ้ทำไมมันเลื่อนมันกระตุกวะเนี่ย
ถ้ามีสตูปหรือไม่ก็เหมืองสักใบนะ
คุณเน็ตจ๋าอย่าเป็น
ผมบอกเลย 600,000 700,000เลยนะผมฟัง
อีนะ
แต่แค่ปูสองใบ
อะไรวะเนี่ย กูจะบัฟสัตว์เลี้ยงคืออะไรวะเนี่ยบัฟสัตว์เลี้ยงไม่ได้ มันหน่วงมากเลยเฮ้ย เออได้ละ
ข้อมูลผมฟรีป่ะนะ
ไม่รู้ผมมองไม่เห็นอะไรแล้วนะ <laughs> ผมมองเห็นแต่ธนูผมซอยอ่ะ
หลุด
แจมอย่าเอาเหรียญไอ้ลูกศิษย์ไปแลกของนะรอแลกชุด
อ้าวไม่ทันแล้ว
1,200 1,200 1,200แต้ม
ผมหลุดแล้ว
1,200 เหรียญ
อันไหนอ่ะ
เหรียญลูกศิษย์อะอย่าแลกของนะ รอแลก
เรายังไม่ได้แลกอะไรเลย
เออเออดีดีดีอย่าทำนะ รอแลกชุด
อยากได้
ชุดที่เราใส่เนี่ย ชุดนักไอ้ชุดพระชุดนักปราชญ์
มันถึงมันแลกได้ยัง
ตอนนี้ได้เอานี้ตอนนี้ของแจมได้เท่าไหร่700กว่ามั้ง
เดี๋ยวนี้ โอ้ยกว่าจะได้
โอ้โหอีกแค่พันอีกแค่300-400 500อีก500แต้มเอง แป๊บเดียว
ก่อนนอนบอกให้ลูบหัวก็ไม่ยอมแหม
บอกว่านอนเมื่อคืนบอกว่านอน
ถึงว่าทักแบบโคตรหยิ่งออนแล้วทำไมไม่ตอบวะ
ผม เลย
เออก็บอกอยู่ว่าเมื่อคืนก็บอกตาหน่องเลยเนี่ยว่าเปิดบอททิ้งไว้นอน
ไม่รู้ตื่นมาไม่เห็นใครแล้วเนี่ย ไปเห็นออนอยู่ทักไปหยิ่งชิบหาย
<laughs> ว่ากูเฉย ไม่ทำอะไรเลยกู ว่านอนจะ
ผมตื่นมาตีห้า
ว่าแล้วทำไมกูนอนจำอย่างเมื่อคืน
เนี่ยผมตื่นมาตีห้าเซิร์ฟรีแล้วเหรอวะ
อือหือ
ที่เดิมอยู่เลย
เมื่อคืนตื่นเมื่อเช้าตื่นมาอาบน้ำทำงานไหม มันเดินมาจะไปปิดคอมเลยแอบดูนี่ก่อนไอ้อะไรนะเปอร์เซ็นต์การไอ้หาการ์ดอะ
ครับ
เออเดี๋ยวการ์ด
อือฮึ
พอกดปุ๊บโอ้โห5%จบแล้วกูแสดงว่ามันแสดงว่าการ์ดไม่
จอมยึดหน้าเลย
drop โอ้โหตอนนัด คุณนัทเขาบอกว่าเขาผมฟังอยู่นะ <laughs> สายสืบสายสืบพานัท
สายสายสาย
แจมคุยกับพานัทหน่อย
พี่นัทเขาลุมด่าหนูอยู่เอาปืนยิงหัวเลย
ไม่คม ไม่คม
เอ้ยเมื่อคืนคุณนัทเขาคุยใหญ่อะเขาพูดแบบเขาเปิดไมค์พูดคุยนะเมื่อคืนอะ เขาเล่นไป
พี่นัทเขาด่าหนูลุมด่าหนูพี่นี่
นี่เด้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 ใครว่าแจม
แจมได้ยินเสียงอันนี้ทราบยัง ได้ยินเสียงทราบป่ะเมื่อวาน
เลย
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
จัดเลยแจมมี่ไม่ทำงาน
เออเออด่าเลย
จริงอันนี้อ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็ได้เมื่อคืนแจมมี่อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่รับ
หลับหลับ
ไม่อยู่ก็คือไอ้เรื่องกิวที่ว่าคนที่เขาออกไปอ่ะ เขาเหมือนเขาต้องการพระซับเพราะตอนนี้กิวเราพระมันน้อยลงไปเรื่อยๆนะ
อืม
ผมว่าวันนี้ผม เวลาตีมอนนะผมยังไม่ได้ตีเลยนะแล้วก็เวลาฟาร์มผมก็ยังไม่ได้ฟาร์มเลย
อือฮึ
พอใครเรียกพระว่างไหมผมก็พระว่างพระว่างไปเรื่อย
เฮ้ย ตามมา
แล้วก็เหมือนไอ้นี่อย่างหนึ่งช่องกิวอะครับช่องกิวถ้าเกิดใคร on เนี่ย คือขอให้ตอบไปก่อน
ใช่ใช่
พระว่างไหม
เพราะว่า คนที่เขาเป็นตัวฟรีตัวฟรีตัวฟรีเขาจะเหนื่อยตรงที่ว่าเขาต้อง รีบไล่ทำ quest รีบไล่อะไรเพื่อจะปั้นตัวเอง
อืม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 
แล้วเขาเหมือนแบบว่า ผมอยู่มาสองกิว กิวผมเล่นคนเดียวมาตลอดผมล่าที่ผมเลือกเล่นพระเพราะว่าผมหาพระไปล่าบอสไม่ได้ผมเลยมา
อืม
อ่า
เล่นพระ
อย่างนั้นเลยเมื่อก่อน
แล้วผมไปล่าบอสคนเดียว ก่อนผมมากิวเนี้ย ผมเลยเห็นใจตรงที่ว่าใครเรียกปุ๊บผมไปใครเรียกปุ๊บผมไป
อืม
นั่นแหละผมเลยผมเข้าใจคนที่แบบเขาน้อยใจแล้วเขาออกอ่ะ เห็นออนอยู่แล้วพอเกิดกดเชิญไปแล้วไม่รับไม่อะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างนักนูอ่ะนักนูถ้าไม่เติมอะนะไม่เติมอะเอาตัวรอดกับบอสไม่ได้แน่นอน วิ่งไปพอวิ่งไปพอเจอบอสไม่ทันได้ยิงตายแล้ว
ว่า แต่ว่านักนูเลย
กลับไปเกิดใหม่วิ่งมาใหม่ใช่ครับนักนูไม่เติมไม่รอด
แอดเดี๋ยวว่าแต่นักนูเลยอาร์ตเป็นเมื่อก่อนแรกๆอ่ะ
อะไรนะครับแอดก็เป็น
เป็นแรกๆอ่ะ
อ๋อ
แต่พอผมได้พัฒนามาใบเดียวผมยืนบวกกับเอ็กซ์ก้า
โอ้ยแต่ว่าแอด
ตายเลย
ว่ายว่ายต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 าย
แอด แต่ว่าแอดหินจริงแอดอะ ผมเคยเล่นมาไอเซิร์ฟหนึ่งละแอดอะไม่รอดครับ ต้องทำมีดบอก15สองข้าง ไม่รอดครับ
ดวงมันมาไง
จริงผมเลยว่า
การ์ดพัฒนาออกมาเปิดได้พัฒนาพอดีโอ้โหกูใจชื้นนะ
อืม ไม่เลยผมเลยรู้สึกว่าผมเล่นพระแล้วตอบโจทย์ผมสุดละ
อ๋อไปเล่นผ้าโอ้ยบาปคนบาป บาป
โอ้โห
อ่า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 
ดูเนี่ยอาจารย์ตัวเนี่ย
อ่าอ่าอ่าอะไรไง
อืม
แจมมี่ชวนมาไม่เคยทำงานเลยเหมือนหลอกเรามาใช้งานอะ
เออเออเออว่าหน่อยว่าหน่อย
ไม่ได้หลอกหนูก็ชวนพี่นัทแบบโอ้ยเห็นเป็นคนไทยไงก็แบบ
ก็ไปพูดท่าไหนหลงกลเข้ามาเนี่ย
อันนะทำงานหน่อยเถอะดึงคนแบบตอนนั้นน่ะคนแบบขาด
พาลมเข้ามาได้ไงเนี่ย
เราให้ไปหลอกเขาอะ
ไม่ได้หลอก
หลอกจริงๆหลอกมา
เชิญ ตั้งใจเชิญอย่างเงี้ยโอ้
หลอกมาหลอกมาทำงานหลอกมาใช้งาน
ไม่ได้หลอกพี่หนูโอ้โหคนจริงใจขนาดนี้ไม่เคยหลอกไม่เคยหลอก
เออ
หลอกหลอกมาออนฝากอะไรนะฝากดูดอย่างเดียว
อืม
ลากไปไหนไปด้วย
เออไอเนี่ยครับแล้ว
ลากไปไหนด้วยนะ
ไอ้แต่วันเนี้ยก้าวไกลอ่ะก้าวไกลกับผมนี่ไอ้พาเด็กพาอะไรไปทั่วเลยนะวันเนี้ยตั้งแต่เช้าเลย
เฮ้ย แกสองคนเล่นเด็กเลยเหรอะ
ไม่ใช่ที่โอ้โห
อ๋อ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 โอเคโอเค
เขาเป็นพี่เธออย่านะ
ช่วยกิว ช่วยกิวช่วยกิว
อืมอืมอืม
ช่วยคนในกิวไง
อ๋อนึกว่าเล่นเด็กแล้ว
ผมก็ก้าวไกลมาเนี่ย
ตกใจหมด
แล้วก้าวไกลเขาบอกผมไอ้เนี่ยไอ้โค้ด ก้าวไกลสอนผมกรอกโค้ดอยู่ประมาณ20กว่าโค้ดวันเนี้ย
อ๋อจริงเหรอ
เอากรอกไม่เป็นจริงอ่ะ
จริง ผมกรอกไม่เป็นผมเล่น
เดี๋ยว
เดี่ยวมาตลอด
แล้วไม่ใช่อะไรนะแล้วมากรอกตอนท้ายโอ้โหนั่งอย่างเยอะ
อืมเออ
กรอกไม่
ทันครับไอ้ผมไปหาไล่เนี่ยไล่ของเก่าใน
ได้เยอะ
Open LINE Open นะครับ ไล่กรอกมาจนแชทแรกมัน8
อืม
LINE Open 8 สิงหามั้งไล่ เขี่ยเลื่อนดูหาโค้ดไปเรื่อยอะ
ออกคือหนังว่าอู้ไม่อยากแจกเนาะ
หนูไม่เห็นจะได้ของเลยเลย
โอ้ยได้ใบสุ่มมา20กว่าใบอะ
อ่ะแล้วของแจมอันนี้
ได้การ์ด
ไอออกกอโค้งหมดแล้วไง
ได้การ์ดดีๆมั้ง
เรียบร้อยหมดแล้ว ไล่หมดแล้ว
การ์ดไม่ค่อยดีครับแต่ว่าใบสุ่มไม่นี่ไงสุ่มสัตว์เอสไงไม่งั้นผมต้องเติมไปเยอะไงเมื่อเช้าเติมไป1,000
อืม
กว่าบาท
เฮ้ย
โอ้ย
ยังไม่น่า
ยอดวะ
ยังไม่น่า
ไม่ได้สนับสนุนเกมครับ
ตอนนี้เหลืออีก
พี่
12 ใบ
พี่นัทเติมให้หนูบ้าง
ยังไม่ออกเหรอ การ์ดยังไม่ออกเหรอ
ฮะ
เติมให้หนู หนูอยากได้ชุด
หนูอะไรตัวเบอเริ่มเทิม
โอ้โห
ตัดเอ็นไม่ออกเหรอ
นี่ไอที่เติมครั้งแรกกับชุดนี้แหละชุดนักบินเนี่ย 750
ไม่ตัดเอ็กยังไม่ออกเหรอ ที่ได้ใบมา
พี่หนูขอยืม ปืนตบปาก อีตาเอ็มหน่อย ชอบแกล้ง
จะไปตบเขาได้ไง จะไปตบเขาได้ไงเขาพาเธอไปดูดตลอด
เอ้ยดูดไรดูดไรดูดไร พูดได้เคลียร์พูดได้เคลียร์พูดได้เคลียร์
ก็เห็นเธอเห็น
ดูของ
เขายืนตีเธอยืนดูด
เรียนอยู่ข้างหลัง
เขาเห็น
เรียน
เขาเห็นเธอยืนดูดใช่ไหม
ใช่เห็นยืนดูดไม่ชุบด้วย
พูดกำกวม
ดูดของ
ดูดเวลอะ
อ๋อดูดเวลโอเคโอเค
คุยเลยเขาจะเงียบ
โอ้
เนี่ยเห็นปะหัวหน้ากิว
แล้วของก็เข้าด้วย
โอ้โห
หัวหน้ากิวหึงมากอ่ะพี่คิดดูดิเราพูดเรื่องเกมเนี่ยดูดิ
ก็นู่นไงก็ตา เอ็ม
ดูดิ
ตาเบนใจหายหมดเลยตาเบนบอกว่าใจหายหมด
ดูดิ ตัวเองคลิป
ตาเอ็มก็พา
เดียว
ตาเอ็มก็พาผมไปดูดเหมือนกันไปดูด
เห็นไหม
เฮ้ย
ที่ไหนล่ะผมต้องชุบด้วย โอ้โห พาไปตีกระจกเวล 99ผมไปตีอยู่ในดันคิวดีกว่ายืนโทอะไรก็ไม่ตาย
เออ ไม่ วันนั้นเราไม่มีดันคิวไง
อ๋อ
เราต้องไปฟาร์มอย่างนั้นแหละ
ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
มี วันนั้นมีดันกิวผมตีอยู่ในดันกิวจริง
เอาจริงเหรอ อ๋อเออวันนั้นวันแรกวันจันทร์ลืมไป
ใช่ แล้วผมก็ยืนบ่นว่าโอ้โหพระเวลอืดอืดไม่ขึ้นสักที
แต่ไม่แต่ถ้าเกิดมันแยกกันตีได้ทุกคนอ่ะมันเวลไวมากเลยนะ
แล้วก็บอกไม่ เออ ใช่ครับดันกิวไวดี
อืม
ใช่แล้วมอนก็ไม่ค่อยเก่งแล้ว
โอ้แล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์เดียวใช่ไหมเนี่ยโอ้ย
แล้วเราจะรอดไหมพรุ่งนี้
เราต้อง เอาบ้านให้อยู่
เสาร์อาทิตย์นี่เป็นอะไรที่แบบขี้เกียจฟาร์มมากเลยผมมัน 200กว่านาทีอะ
แล้ววันเสาร์อาทิตย์มันให้มาหก
ห้องน้ำเข้าได้ไหมพี่
ผมต้องกดอันเนี้ยกดลูกอมคูณสามอ่ะไม่งั้น
ข้างบ้านได้ไหม
อยู่งั้นไปดูหน้าจออย่างนั้นนานเกินไม่ไหว
ไม่กดคูณอ่ะเปอร์เซ็นต์ที่มันตีเยอะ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 มันมีโอกาสได้จากมากกว่า
เออ
อืม
กดไอ้ผมใช้เนี่ยไอ้ ใบฝาใบคูณอะเอาไป อัพขึ้นอ่ะมันจะลดเวลาลง
ใช่ถ้าเกิดมัน
เปอร์เซ็นต์
ผมอ่ะรอแบบรอเสาร์อาทิตย์นี่แหละกดคูณสามเอาไม่งั้น
ที่มันจะดรอป เปอร์เซ็นต์ที่จะดรอปช้ามันก็น้อยลง
ไม่งั้นโอ้โหนั่งเป็นชั่วโมงไม่ไหววะ ไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่ว่าเนี่ยแต่ว่ามัน
ดรอปช้ามันน้อยลงเลย
จะมอนลงสมุดมันจะน้อยไง
อืมอืม
ขับรถไปผมก็บอดทิ้งไว้นั่นแหละ ไม่สนใจไม่ได้ไม่แพ้
โดดลุมแล้วว้าย
นี่ถ้าเกิดตีเราได้การ์ดนี่ปฏิหารมานะถ้าเกิดการ์ดมัน drop ตีเรามันมีการ์ด drop ไหมอยากรู้ว่า ไม่มีนี่หว่า
มีการ์ด
ตัวหน้า
มันเข้า action ครับ
มีเหรอ อ๋อ
การ์ดเข้า action แล้วก็คนที่ ไปร่วมอ่ะเขาประมูลไปเท่าไหร่แล้วก็จะได้หารตังค์
เออเออ โอเคโอเคเอาไปเถอะไปเถอะใครประมูลก็เอาไปเถอะ
ก็ตาเอ็มไง
ได้ดิ
โอ้อะไรอะไรประมูล
เดี๋ยวหนูได้แน่นอน
ตาเอ็มจะได้
เชื่อดู
ไม่
เชื่อกี่
ไอ้พระไอ้ของ
การ์ดไม่ drop การ์ดไม่ drop drop ลงประมูล
แจมได้แน่นอน เหมือนเดิม
โอ้ยสายเกาะเติมตังค์บ้างไหมเนี่ยเกาะอย่างเดียว
จบแล้วได้อะไรอ่ะ
เกาะอย่างเดียว ชอบเกาะ
เฮ้ยมันไม่เห็นมีของเลยเอาละเด้งละ อย่าลืมนะเปิดพร้อมกันนะ
อุ้ยมาแล้ว อ่ะ รับ
ไหนมาแล้วเหรอ
เออมาแล้ว รับดี
คลิป
ถ้ารับมันจะบวกเลยใช่ไหมว่าเราจะได้อะไรเป็นสมุดอะไรใช่ไหม
ยังเราต้องไปเปิดของของขวัญนะ
อ่ะครับ มันต้องเปิดของก่อนนะ
ต้องเปิดของของขวัญ
เปิดยัง
เอายัง
ไว้
เปิดยัง
อ่าพร้อมพร้อมยังพร้อมยังพร้อมกันพร้อมกันนะ
เอายัง
อ่า
หนึ่ง
พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
สอง ปึ๊บ
โอ้ยกูได้สมุดฟ้า
โอ้สมุดว้า
ไอ้เหี้ย
มูล
ผมได้ บนกัน
โคตรกะโหลก
โอ้ลูนาติก
โอ้ยได้นี่ไอ้เหี้ย
ลูนาติก
การอัลบั้ม
ได้โฮลองไอ้เหี้ยเอ้ย
ในตัวนี้อ่ะ
ติก
เดี๋ยวนะถ่ายให้ดู
ส่งมาในนี่ดิส่งมาเนี่ยส่งมาในเครียดกลุ่ม
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย โอ้ย เจ็ดเคแต่เบนได้การม่วงเหรอ
เซตตัวนี้
แต่เบนในการม่วงเหรอ
เพราะว่าจะเป็นได้เป็นหนอนแดง
เย็ด เฮ้ยมีโอ้โหนอกโอ้โหแชทโลกมีได้ซีเวตัน มันหลอกหรือเปล่าวะ
โอ้โหสกายวอล์กเกอร์ โอ้สกายวอล์กเกอร์เดี๋ยวกูรออีก
แจมส่ง ในแชท open chat อะ
เออเออเออ
แม่งก่อน ขิงแม่งเลย
โอ้ยมีได้ Orc Archer ด้วยในตี้ผม
แม่งเลยจัด ขิงต่อขิงต่อ
โอ้โห <laughs> แต่ละคน โอ้โห
เอา
กูจะบ้า
เวกมาแล้วเอาวัวว่าเวกมา
กูจะบ้าบอลโลกมีแค่เนี้ย เกินไป อ๋อผิด โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
ยูทูบไม่มีขายเลย
บอลโลกนะครับตัวที่2ครับก็เกลือตามกันนะคิวนี้โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนะครับกันด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยากเหมือน 860,000 870,000
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีกระตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแพสเต็มไม่ให้เคสแพ้